พูดถึงจังหวัดชลบุรี หลายคนอาจนึกถึงทะเลสวยๆ หรือซีฟู้ดสดๆ แต่รู้ไหมคะว่าที่นี่มีอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของกิน ที่เด็ดไม่แพ้ที่ไหนในประเทศเลย นั่นคือตลาดโต้รุ่งหน้าศาลอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี บอกได้เลยว่าที่นี่คึกคักมาก บรรยากาศคนแน่นตั้งแต่ช่วงเย็น แผงอาหารเรียงกันยาวเป็นสิบๆเจ้า มีครบทั้งของคาวของหวาน ของทอด ของย่าง ซีฟู้ด ปิ้งย่าง ข้าวต้ม ข้าวเหนียวหมู ไก่ย่าง ส้มตำ ขนมไทย น้ำปั่น ผลไม้ บอกเลยว่าหิวแน่นอน ของที่นี่ไม่ใช่แค่เยอะ แต่รสชาติดี ราคาน่ารักอีกต่างหาก ใครเป็นสายกินหรือสายตระเวนชิม ต้องมาลองเองสักครั้ง สำหรับใครที่กำลังมองหาอาหารเย็นแบบจัดเต็มหลังเลิกงาน หรือขับรถผ่านชลบุรี อย่าพลาดแวะที่นี่เด็ดขาด ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลอำเภอเมืองชลบุรีแห่งนี้ อาจกลายเป็นตลาดในดวงใจของคุณไปเลยก็ได้ กินอิ่มเดินสนุก คนเป็นกันเอง อิ่มท้อง อิ่มใจ ครบทุกอารมณ์ในที่เดียว ส่วนเมนูในค่ำคืนนี้ของจุ๋มก็จะเป็นกะเพราหมูกรอบและกะเพราปลาหมึกไข่ดาว รสจัดรสแซ่บกลิ่นหอมทะลุจอ แถมเบิ้ลด้วยสุกี้ทะเลตบท้ายด้วยของหวานแก้เผ็ด พิกัดชัดเจนค่ะ หน้าศาลอำเภอเมืองชลบุรี เปิดขายทุกวันตั้งแต่เย็นถึงดึก ตามรอยได้เลยค่ะ ไม่ต้องคิดนาน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ว่าชอบร้านไหนที่สุด
จงเจอนั่นจะนี่
หรืออยากให้จุ๋มไปรีวิวที่ไหนต่อ บอกได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ